ให้เหรอให้ก็กดนะไหนมาอีกคนไหมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้ป่ะอะอะไรสี่เหลี่ยมรับแอดเหมือนเดิมแล้วกันเอาส่วนใหญ่ว่าไงฮะน้องคนนี้เขาอยากให้พี่รับเพื่อนฮะเพื่อให้พี่ได้เราจะให้ตัวนี้พี่ส่วนใหญ่ว่าไงฮะเนี่ยนี่ก็อีกตัวหนึ่งอะไรเนี่ยมาธีมเดียวกันนะทำไมฤดูอะไรเนี่ยฤดูเสื้อขาวเหรอบอยแบนด์หรือเปล่าเนี่ยบอยแบนด์เหรอ แต่หาไม่เจอเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้กด trade เหรอ โห นี่หน้า trade มาแล้วนะฮะ ให้เหรอให้ใช่ไหมให้กดแล้วนะให้ใช่เปล่าให้นะให้นะขอบคุณครับเอาก่อนละนะฮะ เดินไปขวามือพี่ฮะเดินขอบคุณครับแหมให้ตัวก็เฟี้ยวสิครับสามารถกดส่งมาได้ด้วยนะเอาอย่าอะไรนะให้ตัวละครเหรอ ไม่ปฏิเสธนะบอกก่อนไม่ปฏิเสธนะเอ้ยให้เหรอขอบคุณครับเอาละฮะ น้องตีอะไรตีหิตส่งอะไรให้ส่งจีจี้มาให้อันหนึ่ง ตีหิตนะฮะขอบคุณครับด้านหลังเมื่อกี้พี่ไปถูกเวลามีใครส่งอะไรให้ก็ไปตรงนั้นใช่ไหมอุ้ยตัวละครแล้วเอานะขอบคุณครับฮะ เฮ้ยก็เจอมาอีกแล้วเหรอเอานะครับเอานะครับกดอะไรมาเอาหมดนะครับอย่างเงี้ยอ่ะฮะอ๋อสามารถคุยในนี้ได้นะอ่ะ ของฟรีรับหมดครับของฟรีรับหมดครับไม่มีปฏิเสธครับ <laughs> เอามาอีกเอาอยากให้ก็เอาครับไม่ปฏิเสธครับโอ้ตีหิตส่งอะไรให้ส่งซองฌาปนกิจให้เหรอขอบคุณครับให้อะไรมาเนี่ยอันนี้ เอานะไม่ปฏิเสธนะบอกก่อนนะ ส่งไปให้แล้วโอ้ยขอบคุณค่ะ ขออีกทีพี่ขออีกทีเอาขออีกทีขออีกทีเอามาอยากให้เอาหมดอยากให้เอาหมดครับอุ้ยให้เหรอเอานะไม่ปฏิเสธนะบอกก่อนอุ้ยนี่มาเป็นแถบโว้เออเฮ้ยเศรษฐีดูไบผมออกเข้าใหม่แป๊บโอ้ยฮ่าหู นี่มันตีเศรษฐีเนี่ยเลดี้เอาหมดใครให้เอาหมดครับไม่ปฏิเสธนะ แปลกเว้ย ลอสอะไรเนี่ยล็อบซ่า312นะไม่1234นะให้อะไรมาเอานะไม่ปฏิเสธนะบอกก่อนนะ โอ้ยเศรษฐีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ชื่อในเกมพี่เหรอฮะชื่อนี้ฮะตัวนี้มันเหมือนเป็นมีแผ่นดิสแบบ scratch แผ่นได้อะแบบ scratch มีสัก อะไรอะ น้องทีม ส่งอะไรให้อ่ะส่งซองฌาปนกิจแล้วก็ส่งจดหมายรัก อ๋อให้สาวแล้วสาวไม่รับรักเลยมาให้พี่แดนว่าอย่างงี้ <laughs> เอาหยอกหยอก ขอบคุณครับโอ้ให้กันมาเยอะเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่กำลังได้รับของฟรีแบบไม่หยุดยั้ง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้สวยเว้ยคืออะไรอ่ะมันเหมือนเป็น คริสต์มาสมีลำโพงแล้วก็มีอะไรอ่ะมีเตียงเหรอเออเฟี้ยวนะเจ็บเยอะ <laughs> คนที่แค่ลิงเคพร้อมพี่โอมค็อกเทล อ๋อ เดี๋ยวไปชวนน้องๆช่องอื่นมาเล่นเกมนี้บ้างดีกว่าเว้ยแล้วดูภาพ น่ารักดีนะ Blox Fruits อย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวต้องโว้ถูกหวยมาปะเนี่ยน้อง อันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะอันนี้ก็ตัวเยอะไม่น้อยหน้านะอ๋อให้ดูจากสีเหรอ อ๋อถ้าเกิดตัวที่ดีจะเป็นสีอื่นๆอ๋อไล่เป็นเฉดสีเหรอสีขาวสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าสีม่วงทองแดงแล้วก็มาม่วงอ่อนใช่ปะอ๋อนี่ก็คือจัดอันดับตัวว่าแบบมีตัวไหนเฟี้ยวๆสุดโอ้ยอันนี้ไม่น้อยหน้านะ อุ้ยโอ้โหอุ้ยหมูเทรดไม่หยุดยั้งเลยเนาะ <laughs> อุ้ย ตัวสวยอุ้ยนี่มาแปลกอันนี้ยังไม่อันนี้มาแปลกอันนี้มาแปลกเลยนะผมโดนค่อนข้างหลังมันมีตัวฟาร์มอยู่ตัวที่ให้ไปอ่ะโอ้โห thank you ตัวที่แบบฟาร์มได้นะผมให้เลยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผมให้เลยใช่ใช่เปล่าพูดอย่างนี้แสดงว่ามันดีจัด รับแอดผมให้เอ้ยรับแอดผมให้ฮะคือว่านี่รับแอดผมให้เดี๋ยวถามน้องๆส่วนใหญ่ก่อนน้องๆส่วนใหญ่ว่าไงฮะถ้าส่วนใหญ่บอกให้พี่รับแต่พี่จะกดรับน้องๆฮะน้อง BBW เขาอยากให้พี่รับเพื่อนน้องๆทุกคนว่าไงฮะอ่ะรับหนึ่งอ่ะอีก5เสียงอีก5เสียงอีก5เสียงว่ารับแต่พี่รับน้องเขาเป็นเพื่อนรับอ่ะรับ2แล้วอ่ะรับแล้วพี่3ตัวดีพี่ไอ้อันนี้แสดงว่ารับเออรับเลยรับเลยเมื่อกี้เขียนแท็บแท็บแท็บ BBW อ๋อส่วนใหญ่ว่ารับแสดงว่าเฟี้ยวอ่ะรับแล้วรับแล้ว <laughs> อย่างนี้ก็ได้เนาะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้ป่ะอะไรสี่เหลี่ยมรับแอดเหมือนเดิมแล้วกันเอาส่วนใหญ่ว่าไงฮะ น้องคนนี้เขาอยากให้พี่รับเพื่อนฮะเพื่อให้พี่ได้ เราจะให้ตัวนี้พี่อ่ะรับละ1เสียง2เสียง3เสียงอ่ะอีกไหมมีใครอยากให้รับรับโอ้รับเต็มเลยอ่ะรับรับ <laughs> ฮะ ล็อบซ่าเหรอ B B ขึ้นว่า B B B A C K เหรอ B A C K ไหนวะ B A C K แบ็คคุงอ่ะแอดเพื่อนแอดเพื่อน ไหนเดี๋ยวมาอีกคนว่ามาอีกคน ฮะโคตรดีโอ้โคตรดีโอ้ อ่ะแล้วเตรียมพิมพ์แล้วเตรียมพิมพ์แล้วรออ่านเลยรับแอดเหมือนเดิมส่วนใหญ่ว่าไงฮะไม่รับอ่ะไม่รับ1เสียง <laughs> รับ2อ่ะรับ1ทีเด็ดอ่ะรับ2แล้วอ่ะรับ2อ่ะรับไหมรับ3อ่ะรับ3แล้วอีก2 3เสียงอ่ะไม่รับ2เสียง4ไม่รับ3เสียง <laughs> สูสีสูสี <laughs> อ่ะรับไม่รับอ่ะรับไม่รับ J A J A วิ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 รับเพื่อนน้อง J J วิวิ จอร์ดวิวิ